กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
เอาละค่ะช่วงนี้สัญญาณจากอธิบดีอัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุดอาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมมาแล้ววันนี้อาจารย์บอกคุยกันเรื่องรั้วไฟฟ้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับ
เชิญค่ะอาจารย์
ก็วันนี้คุยกันกรณีที่ เจ้าของฟาร์มเป็ดล้อมรั้วไฟฟ้าไว้
ค่ะ
แล้วเด็กจะเข้าไปลักเป็ดปรากฏว่าถูกไฟช็อตจนเสียชีวิต
อ๋อค่ะ
คำถามว่ามันผิดหรือถูก จริงๆแล้วในการล้อมรั้วไฟฟ้านะครับมันก็เป็นอันตรายนะครับ
ค่ะ
มีคำพิพากษาซึ่งศาลวางแนวทางไว้คือมีคนถามอยู่เรื่อยว่าเขามีกำหนดหลักเกณฑ์ไหมถ้าเราดูจากการศึกษาจากคำพิพากษาศาลฎีกาเขามองว่าจริงๆแล้วไอ้การล้อมรั้วไฟฟ้าเนี่ยมันต้องมีการแจ้งเตือน ว่าตรงนี้เป็นรั้วไฟฟ้านะอันตรายห้ามเข้านะอะไรเงี้ย
ค่ะ
หรือไม่ก็ต้องสร้างรั้วไฟฟ้าเนี่ยให้สูงกว่ารั้วธรรมดาเช่นสร้างบนกำแพงรั้วอีกทีหนึ่งสูงขึ้นไปประมาณ3 เมตรถ้าอย่างเงี้ยถือว่าทำได้และถ้าใครไปโดนเข้าก็ไม่ผิดหรือกรณีที่ล้อมรั้วไว้ภายในบ้านนะครับมีรั้วข้างนอก1ชั้นและรั้วในบ้านเนี่ยเป็นล้อมรั้วไฟฟ้าอันนี้ไม่ต้องแจ้งเตือนใคร
ค่ะ
ถ้าใครบุกรุกเข้าไปโดนก็เป็นความผิดแต่กรณีที่เป็นข่าวเนี่ยล้อมรั้วไว้แล้วก็ไม่บอกและรั้วเป็นรั้วชั้นนอก
อืมค่ะ
และล้อมในลักษณะที่ต่ำที่เกิดอันตรายแก่คนที่มาสัมผัสได้
ค่ะ
กรณีอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเป็นข้อหามีความผิดฐานทำร้ายร่างกายนะครับเป็นเหตุผู้ถึงแก่ความตายแต่ถ้ามีการ ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นการป้องกันอย่างกรณีล้อมรั้วไว้ในบ้านไอ้กรณีถือว่าเป็นการป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุไม่เป็นความผิดครับ
ค่ะ
ก็ระมัดระวังกันหน่อยการบางเรื่องเราคิดว่ามันน่าจะไม่ผิดแต่มันก็ผิดนะครับก็
ค่ะ
ฝากเตือนกันไว้ด้วยครับเอาละว่าของเราต่อเลยครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้คำถามจากท่านแรกคุณอินทุออนนะคะก็สงสัยว่า กรณี10ตำรวจโทหญิงที่เป็นข่าวอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะคะแล้วก็ที่บอกว่ามีสวเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยเขาอยากจะทราบว่าถ้าสวคนนี้ผิดจริง นะคะไม่ทราบว่าความผิดแบบนี้โทษจะเป็นยังไงเหรอคะอาจารย์
คืออันดับหนึ่งนะครับก็คือ เขาต้องดูก่อนดูหลักก่อนนะผู้หญิงคนนี้เนี่ยตำรวจผู้หญิงคนนี้เข้าไปเนี่ยก็ถ้าสมมติว่ามันต้องมีคนผิดคนแรกก่อนนะคนแรกคือคนที่รับไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ในการรับและเจ้าหน้าที่รับคนที่อายุเกินกว่า35โดยไม่มีเงื่อนไขไม่มีการสอบไม่มีอะไรเข้าไปคนที่รับสมัครหรือคนที่อนุมัติให้เข้าเนี่ยมีความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบถ้าได้ความว่าสวเป็นคนฝากไป
ค่ะ
หรือเป็นคนส่งไปก็เท่ากับเป็นผู้สนับสนุนให้มีการประพฤติมิชอบก็โทษก็เท่ากันกับผู้กระทำความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบครับ157ก็5 ปีครับ
ค่ะ แล้วก็มีถามเพิ่มเติมมาอีกข้อด้วยว่า ถ้าไปถึงที่สุดว่าผิดจริงนะคะกรณีแบบนี้เขาถามว่าสวควรต้องลาออกจากตำแหน่งด้วยไหมคะ
ถ้าผิดจริงไม่ต้องลาออกแล้วครับคุกก่อนเลยครับ
คุกก่อน <laughs> ยังไงคุกก็พ้นจากตำแหน่งอยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
มันต้องพ้นอยู่แล้วล่ะครับ
ค่ะ
คืออันนี้เป็นจริงๆนะคุณสุนันท์จริงๆมันเรื่องนี้มันมีต่อหลายเรื่องเพราะว่ามันกระเทือนก็เรียกเด็ดดอกไม้สะเทือนฟ้าละวันนี้นะครับเพราะว่ากองทัพก็เหนื่อยก
ค่ะ ค่ะ อืม
อรมนก็เหนื่อยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เหนื่อย
ค่ะ
สถาบันนิติบัญญัติก็เหนื่อยก็ต้องดูกันต่อไปเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวครับ
ค่ะ ท่านต่อไปส่งเข้ามาทางเพจนะคะนี่ก็เจอปัญหาวัยรุ่นข้างบ้านเปิดเพลงเสียงดังจัดปาร์ตี้กันบ่อยๆนะคะก็เหมือนเดิมอะค่ะอาจารย์ก็คือเคยไปแจ้งเจ้าหน้าที่มาแล้ว <laughs> แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นมันก็กลับมาเหมือนเดิมนะคะก็เลยขอคำแนะนำจากอาจารย์ว่าทำยังไงต่อดีล่ะคะเนี่ย
แม่มันยากจริงๆครับว่า
นะคะ
คือมันมีอย่างเดียวที่วิธีแก้ก็คือสายตรวจต้องขยันไปบ่อยๆหน่อย
ค่ะ
นะครับมันถึงจะทำได้คือวันนี้เราต้องยอมรับว่าตำรวจเองก็ไม่ค่อยได้เดินพื้นที่เท่าไหร่นะครับวันหนึ่งเขาอาจจะคิดว่าผมเข้าใจว่าก็คิดว่ามันมีกล้องที่สามารถตามหาในภายหลังได้
ค่ะ
มันไม่ได้มีกล้องเรียลไทม์แบบเครื่องของการจราจรแต่นี่ในกล้องถึงแม้จะมีการจราจรมันก็ไม่มีเสียงเพราะฉะนั้นหลักการที่ดีที่สุดเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับก็คือจ่าเฉยก็ทำงานไม่ได้แล้วต้องเอาจ่าจริงๆเดินนะครับถ้าตำรวจได้เดินถนนมากขึ้นมันก็จะน่าจะเกิดความสงบเรียบร้อยมากขึ้นครับเหมือนที่เราบอกอะต้องออกหมายจับคนที่ไม่ขับรถตามกฎหมาย
ค่ะ
คือแทนที่จะไปป้องกันแต่ต้นเหตุส่งไปเดินบนถนนนะผมว่ามันก็ไม่ฝ่าฝืนนะคุณสุนันท์จะเลี้ยวรถนะที่เขาห้ามเลี้ยวแล้วตำรวจยืนคุณสุนันท์จะเลี้ยวไหมก็ไม่เลี้ยว
ก็ไม่กล้าหรอกค่ะค่ะ
ใช่ไหม เนี่ยหลักคิดมันอาจจะผิดพลาดไปนิดหน่อยครับ
ค่ะ ท่านต่อไปคุณแก้วบอกว่าเพื่อนชาวต่างชาติซื้อบ้านโดยใช้ชื่อเพื่อนสนิทที่เป็นคนไทยแล้วก็มีการทำสัญญากันระบุว่า เพื่อนเนี่ยไม่มีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้นะแค่ใช้ชื่อในการซื้อเท่านั้นนะปรากฏว่า เพื่อนเนี่ยเอาบ้านหลังนี้ไปจำนองในราคา2 ล้านบาท นะคะแล้วก็ เล่มทะเบียนเนี่ยอ๋อเพื่อนชาวต่างชาติก็เป็นคนถือไอ้ทะเบียนบ้านอยู่นะคะแต่ปรากฏว่าเอาบ้านไปจำนองแล้วก็เลยสอบถามมาว่าจะทำยังไงดีอะคะอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยต้องแบ่งเป็นสองขั้นตอนขั้นตอนแรกเนี่ยคือทั้งคู่เนี่ยจะทำนิติกรรมอำพรางแต่นิติกรรมอำพรางที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมายเพราะห้ามต่างชาติซื้อใช่ไหมครับแล้วให้คนนี้ซื้อแทนก็เป็นนอมินีซึ่งตรงนี้เป็นข้อตกลงที่ใช้ไม่ได้ประการที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ประการที่สองเนี่ยก็ต้องถือว่าคนที่มีชื่อน่ะในเอกสารสิทธิ์เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ เพราะงั้นถ้าเขาเอาไปทำอะไรก็ได้แต่ทีนี้ถ้าจะดำเนินคดีกันก็ดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงเท่านั้นนะครับว่าให้ถือแทนเป็นเรื่องที่ว่ากล่าวกันภายในครับ
ค่ะ ค่ะ
แจ้งความไว้ก่อนได้
คุณ ได้นะ คุณเกษมค่ะบอกว่า ถ้าเราถูกดำเนินคดีอาญาแล้วก็เราไม่มีเงินจ้างทนาย การใช้ทนายที่ศาลเนี่ยนะคะเขาอยากจะทราบว่าเราต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะอาจารย์
ไม่ต้องเสียครับแถลงศาลบอกไม่มีทนายขอให้ศาลช่วยจัดหาทนายความให้ก็ได้หรือไม่ถ้าไม่ไปตรงนั้นก็ไปที่ สำนักงานยุติธรรมจังหวัดถ้าต่างจังหวัดถ้าในกรุงเทพก็ไปกรมคุ้มครองสิทธิกระทรวงยุติธรรมขอรับความช่วยเหลือด้านทนายความหรือสภาทนายก็ได้ครับ
ค่ะแล้วก็สอบถามเพิ่มเติมว่า คดีอาญาเวลาศาลตัดสินเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะมีค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมศาลอะไรที่ฝ่ายจำเลยต้องจ่ายไหมคะอาจารย์
ไม่มีครับไม่มีถ้าสมมติถ้าตัดสินเสร็จแล้วจำเลยต้องการคำพิพากษาศาลก็คัดให้ฟรีครับ
อ๋อค่ะ ท่านต่อไปคุณอนบนะคะทำสัญญากู้ยืมเงินกับ ผู้กู้ซึ่งอยู่คนละจังหวัดนะคะคือคุณอนบคนให้กู้เนี่ยอยู่กรุงเทพส่วนคนกู้เงินอยู่จังหวัดสกลนคร
ครับ
นะก็มีการส่งหลักฐานกันทางไปรษณีย์ นะคะตอนนี้ปรากฏว่าผู้กู้เนี่ยผิดสัญญาแล้วก็คุณอนบจะฟ้องทีนี้อยากจะทราบว่าเวลาฟ้องเนี่ยต้องฟ้องศาลที่กรุงเทพหรือว่าสกลนครแหละคะอาจารย์
ที่จริงมันก็ฟ้องได้ทั้งสองศาลถ้ามีเหตุผลแต่ก่อนจะฟ้องนะครับไปขอคัดทะเบียนบ้านของตัวผู้กู้ก่อนนะครับมาให้ทนายไปคัดหรือเราไปคัดเพื่อจะฟ้องร้องคดีเนี่ย
ค่ะ
สำนักงานเขตเขาก็จะคัดให้นะออนไลน์แล้วพอดูว่าเขาภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนก็ไปฟ้องที่นั่นนะครับตอนกู้อาจจะอยู่สกลนครแต่ตอนนี้อาจจะอยู่นครราชสีมาก็มาฟ้องที่นครราชสีมาแต่ถ้าจะฟ้องที่กรุงเทพจะต้องยื่นคำร้องว่าเหตุผลใดฟ้องที่กรุงเทพจะสะดวกกว่าที่สกลนครครับ
ค่ะ คุณชาตรีสอบถามแทนลูกสาวนะคะก่อนหน้านี้ลูกสาวไปเช่าชุดสูทที่ร้านแห่งหนึ่งก็มีการจ่ายค่ามัดจำมีค่าประกันความเสียหาย
ครับ
1,500 บาทอันนี้ไม่รวมค่าเช่านะคะ
ครับ
พอใช้ชุดเสร็จเรียบร้อยเอาไปคืนนะทางร้านก็เอาชุดไปตรวจสอบก็คือหิ้วชุดเข้าไปด้านในร้านแล้วก็ไปตรวจสอบนะลูกสาวก็ไม่ได้ตามเข้าไปนะคะเสร็จแล้วพอออกมาบอกว่าสูทมีร่องรอยความเสียหายก็ขอยึดมัดจำและเงินประกันนะคะซึ่งลูกสาวก็บอกว่าก่อนจะเอามาคืนเนี่ยดูแล้วทั้งข้างนอกข้างในไม่มี แล้วอย่างเงี้ยทำยังไงดีคะอาจารย์
นี่ตอนที่เขาบอกว่าเสียหายเนี่ยเขาให้ดูไหมครับเสียหายยังไง
ให้ดูค่ะให้ดูรอยแต่ว่าตอนลูกสาวจะเอาไปคืนเนี่ยลูกสาวดูก่อนแล้วบอกมันไม่มีอ่ะ
คือพอเขาให้ดูแล้วเรายอมรับไหมตรงนั้นน่ะถ้าเราไม่ยอมรับเราโต้แย้งไว้เนี่ยมันก็มาถกเถียง
ค่ะ
ดำเนินการต่อไปได้ทีนี้ถ้าเราไม่ถกเถียงหรือโต้แย้งเอาไว้เนี่ยเหมือนกับเรายอมรับเราจะสู้ยากครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
วิธีการที่ดีที่สุดเวลาเขาให้ก่อนไปคืนก็ถ่ายรูปแต่นี้กล้องมือถือนี่ใช้ได้ถ่ายไม่ใช่ก่อนเลยไว้ยันกันครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะเดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็ต้องใช้กล้องบันทึกช่วยกัน
ต้องใช้กล้องนะครับ
<laughs> ลดปัญหาได้นะคะ
ครับ
วันนี้เติมมาอีก6คำถามรวมกับเมื่อวานก็เป็น 923 แล้วค่ะอาจารย์
923 วันนี้ผม
ค่ะ
ว่ามันมีอะไรแปลกๆดีนะ
ยังไงคะอาจารย์
เมื่อเช้าดูข่าวโอ้มีชาวบ้านหอมแก้มลุงป้อมเลย
อ๋อค่ะ
เข้าท่าดี แล้วยิ่งไงคำว่าแรงบันดาลใจเนี่ยเข้าท่านะครับ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ดูบ้านเมืองมันก็สดชื่นหน่อยหมู่นี้โอเคแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด